นี่เป็นไก่เหลือไหว้นะครับ เพิ่นต้มไก่แล้วไปไหว้ ไหว้ ไหว้ผีครับ ไปไหว้ผีไปเจิม เออ มันก็เลยเหลือมานะครับ แต่ปู่เพิ่นกินบ่เบิด มันก็สิมาเอาออก เอากระดูกออก มื้อนี้สิเฮ็ดซั่วไก่ครับ ก็กินดุอยู่เนาะ บ่ซั่วก็ลาบ แต่ถ้าต้มมาแล้วมันไปไส ไปลาบก็ได้ แต่มันสิบ่แซ่บปานใด มันต้อง มันต้องซั่วนะครับ ซั่ว เทิงเสียงผู้ใหญ่บ้านประกาศ เทิงเสียง เอ่อ แม่ค้ามาขายของ ปนปนกันไป ตอนใหญ่ๆเลย ซั่วไก่ วัตถุดิบหลักก็คือ ไก่กับผักแพวครับ ที่เหลือก็เป็นเครื่องลาบเนาะ ประมาณนี้ เรียบร้อย กระดูกนี่เราบ่ถิ้มครับ เอาไปต้ม ต้มเคี่ยวน้ำ เพื่อที่จะเฮ็ดน้ำซั่ว น้ำซุปซั่วนะครับ ที่เหลือก็บ่น่าจะกินได้ อืม มีคนท่ารับอยู่ หมานะครับ ท่ารับอยู่ ต้มหนังนี่หม้องแซ่บเดะนี่หนัง หน่อยครับ ข้าวคั่วครับ ผงนัวครับ